皆さんこんばんはวันนี้ก็ขออ่านเป็น EP ที่ 11 นะ ก็จะเริ่มต้นตัวอักษรคะตะคะนะ อันนี้ก็อาจจะขอโทษคนที่แบบติดตามเป็น follower นะครับ ว่าแบบอยากจะเรียนต่อไป อันนี้ก็ กำลังทำให้อยู่นะครับกำลังทำให้อยู่ เอาเดี๋ยววันนี้ เรามาเริ่มต้นเลยคือเรียนตัวอักษรคะตะคะนะนะ อักษรคะตะคะนะเนี่ยมันก็คล้ายๆอักษรฮิราคานะตรงเรื่องของตัวเสียงอ่าน เรื่องของตัวเสียงอ่าน แต่ถ้าว่า อักษรคะตะคะนะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีไว้ทำไม ก็คือไว้สะกดภาษาต่างประเทศนะครับ ไว้สะกดภาษาต่างประเทศ นะฮะ ก็อย่างเช่น คล้ายๆคำบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันจะมีอักษรชุดเดียวเนาะ ภาษาไทยมีอักษรชุดเดียว แต่มันจะมีวิธีการเขียนของอักษรไทยก็คือการเติมตัวการัน การเติมตัวอักษรบางตัวลงไปเนี่ยให้บ่งบอกว่าเป็นภาษาต่างประเทศ แต่ว่าเราก็ใช้จนเคยชินและก็อาจจะแบบถ้าไม่ใช่เรียนวิชาเอกไทยนะหรือเอกภาษาไทยเนี่ยก็อาจจะมองไม่ออกเนาะ แต่สามารถ สังเกตได้ว่าภาษาไหนมาจากภาษาต่างประเทศไทยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างเลย เพราะว่าจะใช้อักษรเขียนที่มาจากภาษาต่างประเทศเนี่ย เป็นอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะเรียกว่าชุดคาตาคานะชุดนี้เลย ทีนี้ เดี๋ยว เรามาอย่างนี้นะ ชุดนี้เดี๋ยวขอโปร่งใสก่อน โปร่งใส สี เอ๊ะไม่เติมสีได้ไหม เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ ชุดนี้นะ อ๋อ ชุดนี้เลย เดี๋ยวเพิ่มเส้น เพิ่มความหนานิดนึง โอเค เยี่ยม ก็คือชุดนี้นะ ชุด อะ อิ อุ เอ โอ เหมือนกัน เดี๋ยวทุกคนพร้อมนะ อิจิ นิ ซัง อะ อิ อุ เอ โอ โมอิไก อะ อิ อุ เอ โอ ซังไกเมะเนะรอบที่3อะ อิ อุ เอ โอ ทั้งหมด แถวนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวแรกคืออะ ตัวแรกคืออะ เดี๋ยวใช้ สีแดงดีกว่าชัดเจนดี วิธีการเขียนตัวอะ สีแดงอ่ะเดี๋ยวขอความหนา อ่ะ อ่านว่าอะนะอะ นี่ตัวโรมันจิ ทุกคนเขียนตามนะ วิธีการเขียนก็คือ อันนี้ลากลงมา อันนี้คืออะ อะ ถัดมาตัวอี เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน อี อีนี่เขียนง่ายมาก อี อ่านว่า อีนะอ่านว่าอี ตัวโรมันจิ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวสะกดอี อี นะ อี ถัดมาตัว อุ อันนี้ไม่ได้ลบออกเนาะ อุ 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 นะตัวอุ เอะ เสียงเนี่ยมันก็เหมือน ตัวอักษรชุดเดิมเนาะแต่ว่า มันเขียนแค่คนละรูปแบบนะฮะ เอะ เอะ หนึ่ง สอง สามอันนี้ยาวไปหน่อยนะจริงสั้นแค่นี้ก็พอเอะ ถัดมาตัวโอ จะหมดชุดอะแล้วจะหมดชุดอะแล้วง่ายไหมง่ายมาก ฝึกเขียนบ่อยๆเดี๋ยวจำได้ฝึกเขียนบ่อยๆนะให้ไปหา สมุดที่เป็นตาราง สมุดที่เป็นตารางหรือว่าไปที่ร้านหนังสือ ใช้สำหรับ เขียนตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเลยก็ได้นะฮะ โอ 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 นะ เดี๋ยวทวนใหม่ อะ อิ อุ เอ โอ จบแล้ว นะ เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไป